สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพลนะครับ วันนี้ก็พาคุณผู้ชมมาชมเจ้า Hitachi ZX 200-1 ครับคุณผู้ชม อยู่กับงานดึง slope นะครับ ยังอยู่กับทีมงาน หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ ก็คันนี้ก็เพิ่งเซ็ตช่วงล่างไปใหม่ แล้วก็น่าจะวางเครื่องไปใหม่ เซ็ตเครื่องใหม่ครับ แล้วก็ มาลุยงานกันต่อเลย ก็เป็นงานเบาๆของเขาครับสำหรับฮิตาชิ ดึง slope นะ เอ๊ะเดี๋ยวมีหลักตัวนี้มาบัง ผมเองก็มองไม่เห็นหลัก ก็ดึง slope เนียนๆครับ เจ้าฮิตาชิ มารอบไหนทีไรเขาไม่เคยทำงานให้เราได้รับชมกัน เอ้า มาวันนี้เราได้เห็นการทำงานของเขาแล้วครับสำหรับเจ้าฮิตาชิ เอ้า งานใช้ฝีมือครับ งานใช้ฝีมือ เป็นงานละเอียดอ่อนนะ <laughs> งานแต่งขอบ อ๋อมีหลักมาบังก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อันนี้เป็นหลักเขตแดนนะ เราเอาออกไม่ได้ สำหรับเจ้า Hitachi ZX 200-1 ก็เป็นรถขุดที่ใช้งานดีครับ ปัญหาน้อยใช้งานดีเห็นนิยมกันอยู่ครับตอนนี้ สำหรับ คอฮิตาชินะ ก็จะเห็นการทำงานกันมีหลักๆ2รุ่นครับ ใน ช่องผมเองก็เคยรีวิวมาแทบจะทุกรุ่นแล้วนะสำหรับฮิตาชิ รุ่นนี้กับตัว 5G นี่นิยมพอๆกันเลยครับ ถ้าเป็นรุ่น 3 นี่ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะเห็นเขาว่ามีปัญหาเยอะนะรุ่น 3 ก็เลย ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ครับ เอา เดี๋ยวเราต้องหลบหน่อยละ โอ้ยเดี๋ยวดูสิป๋าจะโชว์ท่ายากอะไรให้ชมไหม <laughs> เสร็จช่วงล่างมาใหม่ครับกรุบกลับกรุบกลับเลย <laughs> เออ โอ้ยจริงๆต้องมีบมยาวมาประจำการแล้วนะนี่ เอามาคอยสโลปก็ได้ ก็ถือว่าระบบเบรกเข้าดีเหมือนกันนะครับเนี่ยไม่ถลายลง แต่ว่าดินค่อนข้างแน่นตัวเหมือนกันนะ เอาน้ำใส่แล้วก็กดครับให้มันเหนียวๆติดกัน <laughs> โอ้ สุดยอดสุดยอดเลย โอ้แรงครับแรงแรงตัวเดินเข้าแรงมาก แต่ว่าเสียวโซ่จอตกอยู่นะนี่ฝั่งนี้ โอ้เขาเดินขึ้นสบายเลยครับ ก็มีอาการโซ่หย่อนครับมีอาการโซ่หย่อนหน่อยนึง ต้องคอยปั่นแท็กบ่อยๆเอาแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยพอดีครับ ตึงเปี้ยเลย เอาละครับผู้ชมคลิปนี้ก็เดินทางมา 11-12 นาทีแล้วครับก็เป็นการดึง slope เบาๆนะ รับชมกันต่อคลิปหน้า EP หน้านะกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องช.วัชรพลด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆตอนที่ช่องอัพคลิปลง สำหรับวันนี้ผมแล้วก็เจ้า Hitachi ZX 200-1 นะครับ ของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าคลิปนี้ลาละครับ